สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง พรรคทหารจะไปรอดหรือไม่ ศูนย์สำรวจความเห็นนิด้าโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์นิด้าได้เผยแพร่ผลสำรวจความเห็นประชาชนชาวอุบลเรื่องคนอุบลราชธานีเลือกพรรคไหนในการเลือกตั้งครั้งนี้ โดยใช้คำถามเดิมสามข้อที่ใช้สำรวจความคิดเห็นประชาชนในจังหวัดต่างๆ อุบลราชธานีเป็นจังหวัดใหญ่ในภาคอีสานมีประชากรกว่า หนึ่งจุดแปดหก ล้านคน มีสสได้ถึง สิบเอ็ด คน เสียงของคนอุบลจึงมีความหมายทั้งสสเขตและสสบัญชีรายชื่อ ผลโพลคนอุบลราชธานีเลือกพรรคไหนออกมาเหมือนกับจังหวัดอื่น คำถามแรก จะสนับสนุนใครเป็นนายกในการเลือกตั้งครั้งนี้อันดับหนึ่งร้อยละ สี่สิบห้าจุดห้าห้า ระบุว่าคุณแพทองธารชินวัตรเพื่อไทย อันดับสองร้อยละ สิบสองจุดหนึ่งแปด ระบุว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก้าวไกล สองพรรคฝ่ายค้านโกยคะแนนไปร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดสาม เกินครึ่ง อันดับสามร้อยละ สิบจุดแปดสอง ระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารวมไทยสร้างชาติ อันดับสี่ร้อยละ เจ็ดจุดสี่ห้า คุณเศรษฐา ทวีสิน ส่วนสี่พรรคร่วมรัฐบาล คุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ประชาธิปัตย์ อันดับเก้าร้อยละ สองจุดศูนย์เก้า คุณอนุทินชาญวีรกูลภูมิใจไทย อันดับสิบร้อยละ หนึ่งจุดห้าห้า และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพรรคพลังประชารัฐอยู่ในกลุ่มอื่นๆที่นับคะแนนไม่ได้ รวมคะแนนนิยมฝ่ายรัฐบาลสี่พรรคได้เพียงร้อยละ สามจุดหกสี่ เท่านั้น คำถามที่สอง พรรคที่คนอุบลจะเลือกให้เป็นสสแบบแบ่งเขต ผลออกมาอันดับหนึ่ง ร้อยละ หกสิบสองจุดสองเจ็ด พรรคเพื่อไทย อันดับสองร้อยละ สิบสองจุดห้าห้า พรรคก้าวไกล รวมสองพรรคฝ่ายค้านโกยคะแนนไปแล้วร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดแปดสอง พรรคร่วมรัฐบาลสี่พรรครวมไทยสร้างชาติอันดับสาม ร้อยละ เจ็ดจุดหนึ่งแปด ประชาธิปัตย์อันดับห้า ร้อยละ สามจุดแปดสอง ภูมิใจไทยอันดับหก ร้อยละ สามจุดสามหก ส่วนพลังประชารัฐไปอยู่ในกลุ่มอื่นๆนับคะแนนไม่ได้ รวมสี่พรรครัฐบาลได้คะแนนนิยมร้อยละ สิบสี่จุดสามหก คำถามที่สาม พรรคที่คนอุบลจะเลือกให้เป็นสสแบบบัญชีรายชื่อ ผลออกมาอันดับหนึ่งร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดสามหก พรรคเพื่อไทย อันดับสองร้อยละ สิบสองจุดเก้าหนึ่ง พรรคก้าวไกล รวมสองพรรคฝ่ายค้านโกยคะแนนไปร้อยละ เจ็ดสิบ สี่จุดสองเจ็ด ส่วนพรรคร่วมรัฐบาล สี่ พรรค รวมไทยสร้างชาติร้อยละ แปดจุดศูนย์เก้า อันดับสามประชาธิปัตย์ร้อยละ สามจุดเจ็ดสาม อันดับห้าภูมิใจไทยร้อยละ สองจุดเก้าหนึ่ง อันดับหกส่วนพลังประชารัฐอยู่ในกลุ่มที่นับคะแนนไม่ได้ สี่พรรคร่วมรัฐบาลได้คะแนนนิยมไปเพียงร้อยละ สิบสี่จุดเจ็ดสาม ผลโพลออกมาเช่นนี้จึงไม่แปลกที่สองพรรคฝ่ายค้านเพื่อไทยและก้าวไกล จะเปิดฉากเจรจาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลคะแนนนิยมทุกโพลทุกสำนักสองพรรคนี้ทิ้งห่างพรรคร่วมรัฐบาลแบบไม่เห็นฝุ่นเป็นดัชนีชี้วัดที่ค่อนข้างชัดเจนว่าประชาชนรู้สึกอย่างไรกับผลงานรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในเวลา แปด ปีที่ผ่านมาล่าสุดชาวเชียงใหม่นำโดยสภาลมหายใจเชียงใหม่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่กรีนพีซและมูลนิธินิติธรรมเพื่อสิ่งแวดล้อม จะยื่นฟ้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจตามมาตราเก้าพรบคุ้มครองสิ่งแวดล้อมแต่ไม่ได้ทำหน้าที่แก้ปัญหาวิกฤตมลพิษฝุ่นควันในภาพรวม ทำให้ชาวเชียงใหม่จมอยู่กับฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า มาเป็นเดือนเดือนแล้ว พลเอกประวิตรเคยเขียนลงเฟซบุ๊กฟ้องประชาชนว่าเป็นคนตั้งพรรคพลังประชารัฐขึ้นมาสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกเพราะหลังจากปฏิวัติยึดอำนาจแล้วพลเอกประยุทธ์อยากเป็นนายกต่อเช่นเดียวกันกับพรรครวมไทยสร้างชาติที่เพิ่งจัดตั้งขึ้นมาเพื่อสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ที่ต้องการเป็นนายกต่ออีกสองปี ทั้งสองพรรคจึงเป็นพรรคทหารเหมือนกับพรรคทหารในอดีตเช่นพรรคเสรีนังคศิลาพรรคสหภูมิพรรคชาติสังคมพรรคสหประชาไทยพรรคสามัคคีธรรมสุดท้ายพรรคทหารเหล่านี้ก็ไปไม่รอดสักพรรค การเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมจะเป็นวันตัดสินสองพรรคทหารจะไปรอดหรือไม่ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ